ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม พามาดูงานที่อู่นะครับ ตัวนี้เป็นเทเลอร์ ไปแก่งคอยนะครับ ตัวนี้สระบุรีนะครับเจ้าของทำช่วงล่างมานะครับ นี่เลยนะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไม้ข้างก็เป็นไม้ยูคานะครับ นี่เลยนะเงาๆนะ แจ่มๆนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้แล้วช่างทำคนเดียวนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่บังฝุ่นกับซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ น่าจะ เกือบแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ซุ้มล้อแล้วก็บังฝุ่นก็น่าจะเสร็จนะครับ เก็บงานนิดหน่อยๆนะ สำหรับคันนี้ ใครที่อยู่ แก่งคอยสระบุรีก็อาจจะได้เห็นนะครับ อยู่แถว วัดบ้านม่วงนะครับ แถวตันเดียวนะครับ น่าจะได้ขับผ่านเท่านั้นแหละนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ตัว150นะครับ เจ้าของเพิ่งขายกระบะเก่าไปนะครับผมขึ้นใหม่ ใหญ่ยาวนะครับ นี่เลย ไม้ยูคาเหมือนกันครับผม เป็นไม้ยูคานี่นะครับก่อนยังไม่ลงสีมันไม้ยูคาก็จะออกประมาณนี้นะครับ นี่ก็ลายใช้ได้นะครับ ลายสวย ทรงก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีข้างนอกอีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเป็นช่วงล่างมาก่อนเพื่อนนะครับ แต่ว่าได้ทำหลังเพื่อน นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ช่างทำคนเดียวนะครับ ฝั่งหลังข้างหลังก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวยิงเลกเกอร์ไปก็จะเหมือนกับคันนั้นนะครับผมเงาๆนะครับ แต่ว่างานเลกเกอร์นี่จะใช้เวลาหลายวันนะครับ มันรีบให้ไม่ได้นะครับ มันยิงได้วันละรอบสองรอบนะครับ มันต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งแล้วก็ยิงขัดยิงขัดนะครับ หลายรอบมากนะครับ กว่าจะได้ เงาๆนะ นี่ ตัวนี้ก็เดี๋ยว ถอดออกมาขัดอีกนะ เพราะว่ายังไม่ได้ขัดนะ เราแค่ถอดทำทรงเฉยๆนะครับ ถอดตัด เอามาประกอบแล้วก็ ตัดวัดทำทรงเอาไว้นะครับ ตัดวัดทำทรงเอาไว้ แล้วก็ เจาะรูอะไรไว้ให้หมดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เอาไปยิงสี ยิงเลกเกอร์เคลือบนะครับ พอเคลือบเสร็จแล้วเราก็เอามาประกอบได้เลยนะ คือเราไม่ต้องไปตัดไปขัดไปเจาะนะครับ ไม่งั้นมันจะมีรอยนะครับ มันจะแตก เลกเกอร์จะแตกออกจากไม้นะครับ ถ้าเราไปเจาะนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะเสร็จนะ ตัวนู้นก็ถ้าช่างได้ว่างทำก็น่าจะวันสองวันนะครับ น่าจะเสร็จ ตัวนี้ ยาว3 เมตร 20กว้าง100น่าจะ140ภายในนะครับ ชนนะครับวัดชน ภายใน103 137ถ้าเอาภายนอกก็143นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนยาวก็โอยาวนะ3 เมตร 20นะครับ ตัวนี้ก็เห็นว่าเจ้าของจะเอาแบบเก่านะครับเอาแบบ เว้านะ มีเบรกหลังด้วยนะครับ นี่นะ เป็นแม็กแล้วก็แม็กวันก่อนไปเอามา8ล้อนะครับแม็กก็มีอยู่ที่อูนะครับแล้วก็เตรียมขึ้นอีกลำหนึ่งนะครับเนี่ยมีเหล็กแล้วนะครับ เจ้าของโอนเงินมาเรียบร้อยนะครับผม50,000นะครับเป็น กระบะเหล็กนะครับกระบะเหล็กพร้อม แม็กนะครับมี คอลากแกนใหญ่2นิ้วระบบเบรก แล้วก็บังฝุ่นล้อแม็ก นะครับ ทำให้ครบนะครับสวยพร้อมขับเลยนะครับผม50,000 บาทยังราคาเดิมอยู่นะครับยังราคาเมื่อปีที่แล้วอยู่ ไม่ได้ขึ้นนะครับพอดีช่วงนี้ก็ ราคาของก็มีลงบ้างแล้วเราก็เลยไม่ได้ขึ้นตามนะครับ บางตัวก็ยังไม่ลงบางตัวก็ลงบ้างนะครับก็เลยได้ยืนอยู่ราคาเดิมนะครับผมยังโชคดีไปนะ แต่ตอนที่ผมซื้อนี่โอ้โหแพงนะครับเหล็ก นี่ก็เตรียมขึ้นนะ เดี๋ยวพามาดู เนี่ยนะครับ อันนี้ก็รอขึ้นเหมือนกันครับช่างทำคนเดียว นี่ก็คอลากนะครับน่าจะได้ใส่ตัวที่กำลังขึ้นนะครับนี่ก็ ชุดเบรกหลังกำลังขึ้นนะครับ ส่วนล้อก็อยู่นู่นนะครับ8ล้อแม็กนะครับเป็น เวลกับฟาส ดุมก็อยู่นะครับมาก่อนเลือกก่อนนะครับผมนี่เลยนะมี1 2 3 4 5 6 7 8ตอนนี้เหลืออยู่8คู่นะครับ นะครับ นี่นะครับแจ่มๆเลย ขอบ18ทั้งคู่นะครับตัวนั้นยาง255 50 18นะครับ ปี19ตัวนี้ก็275 40 18นะครับ ปี22นะครับ แต่ว่าตัวข้างล่าง ตัวนี้จะเป็นตัวนี้45นะครับ สูง45อันนี้สูง40นะครับ แต่ตัวนู้นจะเป็นเท่ากันน่าจะเท่ากันทั้งหมดนะครับตัวนั้น ไปไหนกระแตก <laughs> จอดแล้ว ยกร่องมาแล้วบอก อ๋อ ใครยกให้ใครยกให้ ใครยกให้ เมื่อวานก็ช่างไปหวานข้าวนะครับเลยไม่ได้ทำงาน ทำนิดหน่อยนะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็น่าจะได้ทำใหม่เหมือนกัน <laughs> นานแล้วนะครับรถช่าง เขียวก็กำลังจะไปปลูกมันนะครับนู่นเลยแต่เห็นจอบไหม จอบไปไหนวะ จอบที่ขุดมันนะไม่ใช่จอบฟันได้จอบธรรมดาที่เราขุดดินน่ะ
อยู่ตรงนู้นแหละครับ
มันไปไหนวะ
อยู่คู่กับไอ้จับทำไมภาพไปไหนนะ
หาจอบขุดไม่ได้ฮะนี่
พูดอะไร
เอาไปขุด ดินขุดอะไรนี่แหละ ไปเดี๋ยวไป คืออยู่ขี้ไก่ ใส่มันถูกนะครับผม